สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ และสวัสดีนักเรียนนักศึกษาไพ่ทาโร่ด้วยนะ วันนี้เรามาลองตอบคำถามดูนะครับว่า คุณ ดีพอและพร้อมจะเจอคนดีๆแล้วหรือยัง นะ เรามาฝึกอ่านไพ่มาลองตอบคำถามดูนะครับว่าคุณเนี่ยคนที่เข้ามาดูคลิปคนที่ให้ความสนใจคลิป คนที่กำลัง ผ่านเข้ามา คนที่เข้ามาดูเนี่ย คุณดีพอและพร้อมที่จะเจอคนดีๆแล้วหรือยัง ไพ่บอกได้ไหมไพ่จะอ่านยังไงความหมายมันจะเป็นลักษณะยังไง เดี๋ยวเรามาดูกัน คุณดีพร้อมคุณดีพอและพร้อมจะเจอคนดีๆไหม ไพ่ใต้สำรับเป็นเดท จบสิ่งเก่าเริ่มสิ่งใหม่คุณพร้อมที่จะปล่อยวาง พร้อมที่จะจบและพร้อมที่จะเริ่มใหม่ สิ่งเก่าๆสิ่งไม่ดีไพ่เดทนะจบสิ่งเก่าเริ่มสิ่งใหม่นั่นแสดงว่าภาพรวม คุณพร้อมแล้วแหละ คุณเพิ่งผ่านอะไรมาคุณเพิ่งทิ้งอะไรมาแล้วคุณพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่ ไพ่เดทคือการพร้อมที่เริ่มต้นใหม่นะมันเป็นไพ่ของการต้องเสียก่อนแล้วถึงจะได้ แสดงว่า คุณดีพอและพร้อมที่จะเจอคนดีๆแล้ว ผ่านประสบการณ์มามากมาย ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าไพ่ เนื้อหาของไพ่ จะตรงอยู่ในภาพรวมของเดทไหม เรามาดูกันเรามาศึกษากัน สามถ้วย ราชาเหรียญ Temperance อัศวินถ้วย เป็นไพ่ของความรู้สึก เกือบ3ใบ3ใบเลยนะ ไพ่ความรู้สึก3ใบแล้วก็ความรู้สึกแบบว่า ฉันทำอะไรก็ได้ตามใจฉันฉันมีโอกาสฉันจะทำอะไรก็ได้อย่างเงี้ยคือราชาเหรียญ คนที่ไม่ได้ไปพึ่งพาคนอื่น คนพร้อมที่จะทำตามใจตัวเองอะไรอย่างเงี้ย คุณดีพอและพร้อมที่เจอคนดีไหม คุณก็เข้าสังคมอยู่ในฐานะการงานการเงิน ราชาเหรียญพร้อมกับสภาพสังคมแวดล้อม คุณก็ออกสังคมอยู่ยังไปกินยังไปดื่มยังไปเที่ยวยังเสยสังสรรค์เฮฮากับเพื่อนฝูง เห็นไหม ยังหาความสุขใส่ตัวอยู่ยังพร้อมที่จะเปิดโอกาสไงเพราะว่าไพ่เดย์คือ จบสิ่งเก่าเริ่มสิ่งใหม่ คุณเริ่มเปิดตัวเปิดโอกาสในการคบเพื่อนในการสังสรรค์ในการออกสังคม คุณเริ่มมองถึงเป้าหมายของผลประโยชน์ คุณเริ่มเลือกแล้วว่าใครดีใครไม่ดีใครคบได้ใครคบไม่ได้ เริ่มสกรีนเริ่มสแกน Temperance คุณเปลี่ยนไปจากเดิม คุณมองโลกในแง่ดีขึ้นคุณให้โอกาสตัวเอง ราอัศวินถ้วยคุณพร้อมที่จะ มีความสัมพันธ์ กับคนรอบข้างแบบ เพื่อน ไปก่อนไปเรื่อยๆไปก่อนค่อยๆเป็นค่อยๆไป เพราะฉะนั้นคุณเป็นจังหวะของคุณ ถามว่าคุณ ดีพอและพร้อมเจอคนดีๆหรือยังจังหวะนี้โอกาสนี้คุณพร้อมแล้ว คุณไม่ได้จมอยู่กับความทุกข์ คุณไม่ได้จมอยู่กับเรื่องราวในอดีต ไพ่บอกมาแล้วว่าคุณ กำลังเปิดตัวเปิดใจเปิดรับ หลายคนกำลังทำกิจกรรม ออนไซต์เห็นไหมกิจกรรม สันทนาการ งานอดิเรก งานสำรอง บางคนช้อปปิ้งบางคนไปเที่ยวกับเพื่อนบางคนสังสรรค์เฮฮา นะ ใครที่เข้ามาในชีวิตของคุณ คุณเปรียบเสมือนเครื่องสแกนเครื่องหนึ่งที่จะดูว่าใครเข้ามาแล้วจะนำเขาเรียกว่าจะมากอบโกยผลประโยชน์จากคุณไหมคุณมีประสบการณ์ มีภูมิต้านทานมีภูมิคุ้มกันแล้วคุณก็ดูออกว่าใครเป็นยังไง มา แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเลยราชาเหรียญ ถ้าคุณมีผลประโยชน์กับเราเราก็มีผลประโยชน์กับคุณนะ ใช่ปะมันต้องคุยกันให้วินวินให้มันแฟร์ราชาเหรียญก็นักเลงพอเหมือนกัน ใช่ปะ อย่ามาหวังประโยชน์จากฉันนะเพราะฉันก็หวังประโยชน์จากคุณเหมือนกันนะแลกหรือเปล่า อย่างนี้เป็นต้นราชาเหรียญ ยอมทุ่มเทยอมทุ่มทุน นักเลงพอ Temperance เนี่ย คือพร้อมที่จะปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงพร้อมที่จะ ให้ความสำคัญกับคนที่เข้ามาในชีวิต ขอให้คนนั้นเป็นคนดีจริงๆเถอะ แต่การพบเจอของคุณอาจจะเป็นลักษณะของค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่อยๆเริ่ม นะอัศวินถ้วย โอเคทีนี้เรามาดูต่อ คุณดีพอและพร้อมที่จะเจอคนดีๆแล้วหรือยังคำตอบคือพร้อมแล้ว พร้อมแล้ว และคำถามถามต่อไปว่า ไอ้คนดีๆที่เข้ามาในชีวิต จะทำให้ชีวิตดีขึ้นไหม ไอ้คนดีที่ว่าเนี่ยคนดีที่ว่าเนี่ยมันจะทำให้ชีวิตดีจริงไหมถ้าเราเจอแล้วเราพร้อมแล้ว หรือกำลังดูแล้ว คนดีที่เข้ามาเนี่ย เขาจะทำให้ชีวิตเราดีไหม เขาจะเข้ามาปรับเปลี่ยนมุมมองความคิดชีวิตของเรา เขาจะเข้ามาเพื่อสร้างความมั่นคงให้กับชีวิตของเรา สองใบนี้ นี่ไม่ได้เป็นขยายข้างบนนะนี่เราเปิดถามต่อมาเลย เพราะว่าเมื่อกี้ถามว่าคนดีๆเข้ามาทำให้ชีวิตเราดีจริงไหมดี แฮงแมนทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยมุมมองใหม่ปรับเปลี่ยนมุมมอง ทำให้เรามองเห็นแตกต่างจากสิ่งที่เคยเป็น สี่ไม้นี่คือ บทบาทหน้าที่ความสำเร็จความมั่นคงเกิดขึ้น แล้วคนดีที่ว่าเนี้ย อนาคตเป็นยังไง เขาคือเนื้อคู่ของเรา คือคนที่คุณควรไว้วางใจมันเป็นคือพรหมลิขิตที่เข้ามาตอนนี้สภาวะคุณพร้อมแล้วเขาคนนั้นเข้ามาเพราะฉะนั้นเทพ ก็อดเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เขาก็จะนำคนดีๆเข้ามา เอาแหละอาจจะได้พูดคุยกันเร็วๆนี้แหละ มีเข้ามาให้เลือกด้วยนะแหมไม่ได้ว่ามีมาวันแมนโชว์หรือมาเดี่ยวๆนะ มีมาให้เลือกด้วยโอเค เพราะฉะนั้น คนดีๆที่เข้ามาเนี่ยเขาจะเข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตเราไปในทางที่ดีขึ้น มันเป็นโชคชะตามันเป็นฟ้าลิขิตมันมีอะไรหลายๆอย่างที่เหมือนกับเรา ถ้าเรา ได้เจอเขาเรารู้สึกว่าเฮ้ยเขามีอะไรหลายอย่างเหมือนเรานะนั่นแสดงว่าเขานี่แหละคือคนที่เขาพร้อมที่จะ มาสานความสัมพันธ์ พร้อมที่จะมาสร้างความมั่นคงพร้อมที่จะเข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตของเรานะครับ โอเคนั้น ตอบคำถามได้เลยว่าคุณพร้อมแล้ว คุณพร้อมแล้วเตรียมรับโอกาสที่จะได้เจอคนดีๆเข้ามา ถ้าคุณรู้สึกว่าเขาเข้ามาแล้วมันใช่เหมือนคนเนี้ยเคยเจอหน้ากันมาก่อนมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งเคยเจอกันมาก่อนมีอะไรหลายๆอย่างที่คล้ายคลึงกัน นั่นเขาคือคนของคุณ โอเคนะจบแล้วนะครับ ตอบคำถามคลิปนี้น่าจะเคลียร์นะสำหรับคนที่ส่งคำถามนี้เข้ามา ใครมีปัญหาเกี่ยวกับการอ่านไพ่ อ่านไพ่ไม่ถูกอ่านไพ่ไม่เป็นเปิดไพ่ไม่ได้หรือ อยากเรียนรู้ความหมายของไพ่มาปรึกษาได้นะครับเดี๋ยวผมทำคลิปสอนให้ได้นะ ส่วนคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ